บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลพลงามครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับซึ่งอยู่ที่ต้นน้ำอยู่นะครับช่วงนี้นะฮะ ก็ยังมีมวลน้ำไหลมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้หลังจากตรงจุดนี้แล้วนะครับผมจะพาพวกเรา ไปดูอีกจุดหนึ่งที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ที่หลายๆคนเป็นห่วงว่าตอนนี้สมาชิกเหล่านั้นจะอยู่ยังไงนะครับนั่นก็คือที่บริเวณ วนอุทยานโกสัมพีนะครับหรือว่าคนในพื้นที่ของเราจะเรียกว่าบุงลิงนะครับ คำว่าเอิญว่าบุงลิงก็คือเป็นภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลายคนบอกว่า ทำไมท่านไม่พูดภาษาอีสาน <laughs> เอาครับบอกภาษาอีสานกันแน่จังน้อยครับหลังจากที่น้ำมันไหลทะลักเข้ามาในหลายพื้นที่ครับเป็นพื้นที่ทางการเกษตรครับซึ่งมวลน้ำก้อนนี้นะครับอยู่ รัศมีนะครับห่างจาก แม่น้ำชี ราวๆ1 กิโลเมตร นะครับด้านละ1 กิโลเมตรนะครับ ก็รวมๆพื้นที่ทางการเกษตรเสียหาย หลายพันไร่นะครับเฉพาะในพื้นที่ของ บ้านโพนงามบ้านหนองผือนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านนะครับ ไปดูความเสียหายที่วนอุทยานโกสัมพีไปดูว่าตอนนี้ ลิง นับหมื่นๆตัวเขาอยู่ยังไงนะครับ วนอุทยานโกสัมพีวันนี้ครับ ลิงก็ตรงนี้น้ำท่วมพี่น้องครับ ขึ้นมาอยู่ตามต้นมงต้นไม้ครับเนี่ยตามวัดอย่างเงี้ยเห็นไหม แหมครับในวัดไหมไม่แต่ลิงเลย สังเกตครับนี่คือปริมาณน้ำที่มาจากทาง บ้านหนองผือบ้านโพนงามเมื่อกี้ครับที่เข้าไปถ่ายนะครับ เราก็จะมองเห็นนี่นะครับ ที่จริงบริเวณถนนตรงนี้สูงพอสมควรครับ แต่ว่าน้ำมันเอ่อ นะครับน้ำล้นตลิ่งของแม่น้ำชีขึ้นมา สูงนะครับก็ทำให้ นี่แหละฮะ มังคีทั้งหลายครับ <laughs> ตรงนี้อยู่ทั้งต้นไม้ครับ แล้วมันก็จะส่งผลกระทบก็คือ เรื่องของ บางตัวก็กลับไปตามสายไฟครับไปหา เพิ่นว่ายังก็ไปหา เนี่ยอยู่ในกินในตลาดนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเขาก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าวนอุทยานโกสัมพีครับหลายคนเอิ่นซื้อกันก็คือบุงลิง <laughs> นะครับก็คือที่ลิงเป็นเมืองโตอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ น้ำท่วมหนักครับก็ต้องอพยพเหมือนกันแหละครับ ลิงหลายตัวครับ นะไปเบิ่งเข้าข้างในนะครับ ตอนนี้ลิงจำนวนหลายหมื่นตัวครับจะต้องอพยพอยู่ที่ต้นไม้นะครับแล้วก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ ก็ไปหาอาหารอยู่ในตลาดอำเภอโกสุมพิสัยนะครับก็เฮ็ดให้พ่อค้าแม่ค้าได้รับความเดือดร้อนพอสมควรนะครับเนาะเมื่ออื่นนะครับผมสิพาพี่น้องเฮาตระเวนในแถบอำเภอโกสุมพิสัยครับไปเบิ่งว่าหมู่บ้านใดแน่นะครับที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนในขณะนี้นะครับซึ่งก็คาดว่าเมื่ออื่นนะครับสิตระเวนไปหลายหมู่บ้านอยู่พี่น้องแถบอำเภอโกสุมพิสัยเฮานะครับ